เลยแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะ pin คอมเมนต์ตะกร้าเลยแล้วกันนะ pin คอมเมนต์ตะกร้าเลย คือจะบอกว่าวันนี้ ใครชอบสายอ้าวเชียร์ไม่ปักตัวนี้เข้ามานะ ใครชอบกินแบบพวกแบบของสำเร็จรูปเหมือนเชียร์นะคะ แล้วเชียร์จะโชว์ให้ดูว่าของสำเร็จรูปเนี่ย นี่ เห็นไหมนะ ความโซเดียมโซใจทุกคน ความโซเดียมโซใจมันพันกว่าทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะคะ ตอนนี้คือโปรโมชั่นเนี่ย มันคือ 1 แถม 1 590 นะคะ ก็คือคุณจะได้อย่างเงี้ยไป 2 กล่องเลย ปกติแล้วเนี่ยนะคะ คือเราจะมีขายเนี่ย ราคาเนี่ยขายแยกเป็นซอง แต่ว่าวันนี้นะคะ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าใครนะชอบความแบบกินอะไรโซเดียมโซใจแบบเชียร์นะคะ กิน 2 เม็ดทุกคนค่ะ กิน 2 เม็ดและมันจะสบายใจ มันจะสบายใจ คุณจะแบบซูดหรือกินอะไรได้อย่างแบบเขาเรียกว่ามีความสบายใจเอ้ยคืออย่างนี้ แค่นี้ แค่นี้ แล้วเชียร์กินจริงๆ เพราะว่าเชียร์กินข้าวไม่ทันทุกคนดูดิ กินข้าวไม่ทัน คือจะบอกว่าเนี่ยใครที่ชอบของแซบแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบของแซบแบบนี้ เอาไปได้เลย เอาไปได้เลย คือพูดง่ายๆจริงๆแล้วมันกินเนี่ย มื้อหนึ่งเรากินแค่2เม็ดเท่านั้นเองนะคะ กินแค่2เม็ดเท่านั้นเอง ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ปักความใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กินจริงๆควรจะกินก่อน จริงๆควรจะกินก่อน แต่เมื่อกี้ไม่ทันแล้ว เพราะว่าเชียร์ขึ้นไลฟ์ไม่ทันนะคะ เนี่ย ขออนุญาตนะ กินข้าวไม่ทันจริงๆ กินข้าวไม่ทันเลยนะคะ หนึ่ง ตอนนี้ราคาคือ1แถม1 590ค่ะ1แถม1 590นะคะ จริงๆเมื่อกี้กะจะกินให้หมดก่อน แต่คิดไปคิดมาไม่ไหวละ มันจะเนี่ย สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ จริงๆเชฟต้องขึ้นไลฟ์ สองทุ่มเนี่ยนะคะ ซัดไปเลย ส่วนใครจะเอาตัวไหนเดี๋ยวเราขายกันนะ สวัสดีค่ะ1แถม1 590เมื่อกี้กินไปละ2เม็ดนะคะ2เม็ด เดี๋ยวจะได้แบบ ขายกันรัวๆ ขออนุญาต เนี่ยแล้วก็รู้ทั้งรู้นะ ว่าแบบความแซ่บความโซเดียมโซใจมันเยอะ รู้ทั้งรู้นะ รู้ทั้งรู้ แต่ก็ชอบกินอยู่ดี สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะ ไม่ได้มาไลฟ์กันแบบประมาณ เกือบ2อาทิตย์ได้นะคะ เกือบ2อาทิตย์ได้ แต่เพเดวันนี้คือ เชียร์กลับมาจริงเชียร์ก็ต้องบอกว่าเชียร์ไม่ได้ดูตะกร้าของชาเม่เลย ปรากฏว่ามันมีพวกของขวัญหรือมีโปรพิเศษเยอะมาก เดี๋ยวเชียร์ปักตะกร้าไว้ให้ดู หมดแล้ว เนี่ย คือคนเราอะไม่ควรกินโซเดียมนะทุกคนนะต่อวันอะไม่ควรเกิน2ช้อนชานะ2ช้อนชาแบบนี้ค่ะไม่ควรเกินนะคะแต่ว่ามันเลี่ยงกันยากมากคือ ไม่ได้หมายความว่า ไอตัววุ้นเส้นที่เชียร์กินเนี่ยไม่ดีนะแต่เชียร์แค่จะบอกว่าพวกแบบของสำเร็จรูปพวกอาหารที่มันแบบเหมือนแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ระวังโซเดียมเกินอันนี้แหละค่ะคือประเด็นนี่ ตัวเนี้ยมันจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับความโซเดียมโซใจคือวิตามิน B6 เนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวกับวิตามิน B6 เพราะว่าโซเดียมกินเข้าร่างกายเยอะไม่ดีนะทุกคนนะสิ่งที่มันจะทำงานหนักคือไตเรานะคะ ฉะนั้นแล้วนี่แหละ เลยเอามาฝากเพราะว่าเมื่อกี้เชียร์กินไปแล้ว2เม็ดนะคะเชียร์กินไปแล้ว2เม็ดก็เอาไว้สำหรับใครที่ชอบกินขนมกรุบกรอบใครที่ชอบกินอะไรที่เป็นรสจัดรสยำรสแซ่บอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยหนูซื้อไซเอสดริงมาโอ้ยเยี่ยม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 เดี๋ยวว่าจะชงกินเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะไรที่เกี่ยวกับความโซเดียมโซใจเนี่ยจะมี2ตัวนี้ จะมี2ตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะชงกินด้วยเพราะว่า มันเป็นตัวที่เชียร์ชอบแต่ตัวนี้เชียร์ไม่ได้ปักตะกร้าเข้ามานะแต่อันนี้เชียร์เห็นราคามันดีนะคะเลยเอามาลองปักไว้ให้ทุกคนนะคะเผื่อใครสนใจที่จะแบบว่าเฮ้ยเป็นคนชอบกินอะไรที่เป็นรสจัดรสยำรสแซ่บยำส้มตำปลาร้าทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเหมาะมาก2ตัวนี้จะเหมาะมากเอ๊ะแต่ตัวนี้มันมีแถมในตะกร้าไหนไหมนะ ขอดูก่อนนะคะ ไม่มีนะคะแต่ว่าเชียร์จะบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้นะตัวหนึ่งที่ราคาดีงามมากๆนะทุกคนนะตัวหนึ่งที่ราคาดีงามมากๆคือตัว Size S Plus ตัวนี้นะคะ คืออย่างที่เชียร์บอกอะปกติอะตัว Size S Plus เนี่ยเราขายกันเนี่ยนะคะ1กล่องอะ790แต่ตอนนี้ดิฉันไม่รู้ว่าชาเม่ใจปั้มอะไรเป็น1กล่องแถม1กล่องราคาเดิมค่ะดิฉันไม่รู้จริงๆว่าช่วงนี้ชาเม่เขาใจป้ำอะไรนะคะแต่ว่านี่คือราคาที่เชียร์กลับมาไลฟ์อีกทีแล้วเห็นแล้วว่าเขาทำราคาพิเศษมาขนาดนี้ใครนะใครที่เป็นแฟนคลับตัวกล่องทองตัวนี้อยู่แล้วนะคะใครที่เป็นแฟนคลับตัวนี้แล้วเชียร์จะบอกว่าราคานี้เนี่ยไม่มีทางได้เห็นแน่นอนเพราะว่าถ้าคุณดูราคาปกติเขานะ3กล่องเนี่ยมันจะอยู่ประมาณราคาโปรโมชั่นเนี่ยคือตะกร้าเบอร์16คืออยู่ที่ 1,690 แต่อันเนี้ยนะคะ1แถม1อ่ะ1แถม1 1แถม1เชียร์ให้เวลาประมาณ1เดือนละกันนะเวลาประมาณ1เดือนนะคะส่งหัวใจขอบคุณมากนะคะส่งหัวใจขอบคุณมากคือจะบอกว่าตอนนี้นะ ตะกร้าที่เชียร์ปักไว้ให้เนี่ย1แถม1 790เนี่ยเป็นราคาที่ไม่เคยจัดนะ แล้วตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยลดราคานะคะถ้าพูดตรงๆ สังเกตราคามันจะยืนพื้นอยู่ที่ 790 3 กล่องพันกลางๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยนี่คือราคาที่มันพิเศษสุดๆแล้วนะคะทุกคน คือ 14 15 16 เนี่ยเป็น 3 ตะกร้าที่เก็บได้ คือจริงๆ ทุกตะกร้าที่เชียร์เอามาเนี่ยเป็นตะกร้าที่ราคาพิเศษหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะเอาสายสำหรับคนชอบกินก่อนแล้วกันนะ คนชอบกินอย่างเมื่อกี้เราเป็นสายกิน เราเป็นคนชอบกิน เราเป็น food lover เนี่ยนะคะ ก็จะเชียร์ตะกร้า 14 15 16 แต่ว่าถ้าเป็นตะกร้าที่เกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนคอลลาใจนะทุกคนนะ คอลลาเจนคอลลาใจเนี่ยเชียร์จะบอกว่ามันมีพวกสินค้าคอลลาเจนตัวใหม่ๆเนี่ยแถมสินค้าเยอะมากนะคะ แถมสินค้าเยอะมากเดี๋ยวเราไล่ตะกร้าไปทีละอันเลยก็ได้นะคะ ไล่ตะกร้าไปทีละอัน แต่ตัวที่ราคาเนี่ยพิเศษแล้วแล้วก็มีแถมของเพิ่มด้วยคือตะกร้าเบอร์ 2 3 ที่เป็นคอลลาเจนตัวใหม่ทุกคน ที่เป็นคอลลาเจนตัวใหม่ ชอบมากขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะนี่แหละ เอาล่ะ เดี๋ยวไล่ตะกร้าไปให้ดูเลยดีกว่านะคะ ไล่ตะกร้าไปให้ดูเลย โอ้แซบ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  ตัวไฟเดอร์ไฟเดอร์เลยทีเดียว <laughs> ไฟเบอร์คือตะกร้าเบอร์ 13 ค่ะที่รัก จะเป็นตัว One Day Fiber นะคะ เดี๋ยวนะ ของมีไหมเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีของนะคะ แต่ว่าสำหรับ One Day Fiber Syntwave เนี่ยตะกร้าเบอร์ 13 นะคะ เป็นตะกร้าตัว One Day Fiber ปกติ 6 ซองต่อ 1 กล่องเนี่ย ถ้าเอาตัวสูตรสีเขียวเนี่ย ราคาคือ 294 ถ้าเป็นตัวนี้ราคาคือ 300 ต้นๆต่อกล่อง แต่ตัวนี้เป็น clearance พิเศษนะคะ จะเหลือ 2 กล่อง 199 เท่านั้นค่ะ 2 กล่อง 199 จะเป็นตะกร้าเบอร์ 13 ก็จะเป็นปริมาณของใยอาหารนะคะ ที่สกัดจากผักผลไม้เนี่ย 15 ชนิด แล้วก็จะมีตัวซินทเวลก็คือจะมีตัวโปรไบโอติกและพรีไบโอติกรวมกันทั้งหมดอีก 12 ชนิดนะคะ อยู่ในตะกร้านี้จะเป็นรสน้ำพันช์นะคะ หรือว่า tropical fruit นั่นเองนะคะ ตะกร้าเบอร์ 13 ที่เชียร์พูดถึงเชียร์ปักไว้ให้แล้วกัน ตัวนี้ชื่อว่า One Day Fiber นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสินค้าพิเศษที่ตัวล็อตหมดอายุจะเป็นต้นปี 68 นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น 1 กล่อง 6 ซอง ปกติตัวนี้ซองละ 55 บาท เอ๊ะ 55 หรือ 54 ประมาณ 55 หรือ 54 บาทเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า 1 กล่องมี 6 ซอง ฉะนั้น 1 กล่องเนี่ยมันจะประมาณ 300 ต้นๆนะคะ ตอนนี้คือเหลือ 2 กล่อง 199 บาทเท่านั้น และก็ ตัวโปรไบโอติกที่เป็นกรอกปากไม่มีแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ จะมีที่เป็นตัว ถ้าต้องการโปรไบโอติกนะคะ จะเป็นตัวแคปซูล แล้วก็จะเป็นตัวในตะกร้าที่เชียร์ปักหมุดนี้ไว้ให้นะคะ ซึ่งในตะกร้าที่ปักหมุดนี้ไว้ให้เนี่ย จะเป็นตัวชื่อว่า One Day Fiber คือออกแบบมาให้เหมาะกับปริมาณของไฟเบอร์ที่เราต้องการบริโภคใน 1 วัน 1 ซองเนี่ยสกัดจากผักผลไม้ 15 ชนิดนะคะ วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E มีนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ มีตัวโปรไบโอติกและพรีไบโอติกผสมให้อยู่ในนี้แล้ว 12 ชนิดนะคะ 12 ชนิดเราเรียกนวัตกรรมนี้นะคะ ในการรวมร่างของโปรและพรีไบโอติกว่าซินไบโอติก ซินไบโอติกอยู่ในนี้ 12 ชนิด ฉะนั้นแล้วคุณจะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดี แล้วก็มีทั้งอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ใน ตะกร้าเบอร์ 13 เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเอารูปให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้คุ้มค่ะเป็นตัวที่คุ้มมาก แป๊บนึงนะครับ อุ้ยเน็ตหมด อ้าว ทำไงดีเน็ตหมด ไม่มีรูปสินค้าเลยอะตรงเนี้ย แย่แล้ว เน็ตหมดทุกคน อดดูเลยนะคะ อดดูเลย ตะกร้า14กับ15ตะกร้า15เป็นแบบกรอกปากค่ะเป็นแบบกรอกปากแล้วก็ตะกร้าเบอร์14จะเป็นตัวแบบแคปซูลที่เมื่อกี้เชียร์กินเข้าไปแบบนี้ค่ะ2แคปซูลนะคะเอาเป็นว่าใครชอบความแบบสายยำสายแซบสายปลาร้าสายโซเดียมโซใจสายแบบเนี่ยบะหมี่กึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเชียร์ที่ชอบกินจะเหมาะกับตะกร้านี้คือตะกร้าเบอร์14 2กล่องราคาพิเศษนะคะเหลือ590นะคะแต่ตะกร้าเบอร์15เนี่ยจะเป็นแบบกรอกปากนะคะแล้วก็เน้นสำหรับใครที่ชอบกินแบบ ไก่ทอดใครที่ชอบกินแบบเหมือนปิ้งย่างเกาหลีหมูสามชั้นเกาหลีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนั้นจะเป็นตะกร้าเบอร์15นะครับ ตะกร้าเบอร์3ก่อนนะ ฟุม ฟุม ตะกร้าเบอร์3เนี่ยนะคะจะเป็นตัวคอลลาเจนสำหรับใครที่ชอบสาย anti aging มีความกังวลเรื่องริ้วๆหรือว่าใครที่แบบเหมือนชอบตัวที่มี astaxanthin แต่คุณไม่ต้องไปซื้อ astaxanthin กินเพิ่มแล้วคุณได้ตัว คอลลาเจน dipeptide ไปด้วย dipeptide เนี่ยคือดาวตันของชนิดคอลลาเจนเนี่ยมันจะเล็กกว่าตัว tripeptide ฉะนั้นแล้วการเอาไปใช้เนี่ย dipeptide จริงๆเขาจะมีความเก่งและลึกกว่า tripeptide นะคะฉะนั้นแล้วใครเนี่ยที่สักประมาณแบบเหมือนเลข3กลางๆแบบเชียร์ขึ้นเลข4เลข5จะเหมาะเพราะว่าตัวนี้มันจะมี phytonutrient จากผักผลไม้20ชนิดด้วยแต่สิ่งที่เชียร์ต้องการโชว์ให้ดูไฟเบอร์1กล่องมี6ซองฉะนั้นแล้ว1กล่องได้ไป6 2กล่องคุณได้ไป12ซองค่ะและเชียร์จะบอกว่า12ซองรอนหา199นะคะราคาตกแล้วเหลือซองละ10กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะซึ่ง เราขายปลีกอย่างที่เชียร์บอกนะสูตรนี้ที่มีซีนไบโอติกเนี่ย เราขายกันอยู่ประมาณ50ต้นๆนะคะที่เราขายปลีกนะแต่ฉะนั้นแล้วอันนี้มันเป็นตะกร้า clearance พิเศษเชียร์จะบอกว่าเวลามันเป็นตะกร้า clearance พิเศษนะมันจะเป็นของที่หมดแล้วหมดเลยนะเหมือนที่เมื่อกี้มีคนถามหาว่าไม่ทำโปรไบโอติกแล้วหรอตอนนั้นเราทำ2กล่อง199เหมือนกันนะคะแล้วก็เอ้ย199หรือ299นะมันหมดไปแล้ว มันหมดไปแล้วค่ะ นี่เลยตัวนี้เลยค่ะ ทานอย่างไรนะคะคอลลาเจนนะคะใดๆของชาเม่เนี่ยเราจะแนะนำนะคะให้ทานวันละ1ซองนะคะเพราะว่า1ซองอันนี้ก็ 15,000 มิลลิกรัมแล้วตอนเช้าท้องว่างเป็นเวลาที่ดีที่สุดแต่ยกเว้นตัวนี้ที่มี astaxanthin ก็แนะนำให้ทานพร้อมอาหารนะคะเพราะว่า astaxanthin เขาจะทำงานได้ดีเมื่อมันมีไขมันนะคะฉะนั้นแล้วมีอาหารก่อนจะดีกว่าแต่ตัวนี้ความจึ้งใจคือ1กล่องนี้สวยงามแบบนี้นะคะนอกจากคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วสารสกัดรวมเนี่ย 15,000 มิลลิกรัมแล้วในนี้ประกอบไปด้วย astaxanthin นะคะ astaxanthin ตัวนี้เป็นแบบระบบปิดด้วยฉะนั้นแล้วใครกลัวเรื่องความปนเปื้อน